สวัสดีครับผมสวัสดีทางช่องทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราพามาชมน้องๆนะครับ เกรดแบบว่าขั้นเทพเลยเกรดแบบสูงมากเกรด High Quality เลยนะครับ เอาง่ายๆว่ามีเลข หก หลักแน่นอนนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ หก หลักมาแน่นอน เรามาดูว่าปอม หก หลักเนี่ยสวยได้ขนาดไหนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเริ่มการไลฟ์กันเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมโปรโมชั่นด้วยนะครับ อย่าลืมโปรโมชั่นของเราด้วยนะครับ โปรโมชั่นเอ่อตอนนี้มีแชมพูมีสเปรย์นะครับ ตอนนี้มีแชมพูมีสเปรย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอ่ะเรามาชมกับน้องคนแรกกันเลยดีกว่า นี่เรามากันช่วงบ่ายๆเนี่ยพาสุดหล่อ สุดหล่อสาวสวยหนุ่มหล่อสาวสวยมาให้ชมกันเยอะเลยวันนี้นะครับ ติดตาม อขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วสวัสดีทั้งสามร้อยกว่าท่านตอนนี้นะครับผมตุ้ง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  นี่อุ้งเท้าใหญ่ๆกลมๆอ่ะเดี๋ยวเราจะพาชมเด็กๆอ่ะน้องสีแบล็คแทนน่ารักน่ารักก็มีน้องสีแบล็คแทนนะครับผมน่ารักมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอรอแท็บเล็ตแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อจะขึ้นโค้ดรหัสเนาะอ่าเดี๋ยวชมความสวยกันแบบว่า หูยน่ารักมากเลยของเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ นี่ฟอฟฟีด น่ารักไหมครับผมน่ารักไหมเอ่ย อ่าน่ารักไหมครับน่ารักไหมครับ ของเราตอนนี้มีตั้งแต่ยี่สิบห้าใบเทาขึ้นไปเลยนะครับมีตั้งแต่ยี่สิบห้าใบเทาอ่ะคนนั้นก็น่าเอาขึ้นมาหน่อยเออ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อ่า เอช ไอ เอ็ม ทักไปที่ Line แอส ไอ heropom ได้เลยนะครับ Line แอส ไอ heropom ได้เลยนะครับอ่าเริ่มคนเออนั่งกันน่ารักมากเลยนั่งกันน่ารักมากเลยอ่าเริ่มกันที่คนแรกนะครับ เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง กันก่อนนะครับ เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง อ่าตั้งเหียอ่าตั้งไว้นี่แล้วกัน เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง สุดหล่อ อ่ะสุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อ เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง คนนี้นะครับ สีส้มอ่อนออกครีมนะครับ สีครีมส้ม โอ้ยตายแล้ว อันนี้เกรดอลังการมากเลยนะครับ ใครที่ไม่เคยเจอน้องปอมที่แบบเกรดแบบว่าเวอร์เวอร์วังวังอลังการเนี่ย คนนี้เนี่ยบอกได้เลย คนนี้บอกได้เลยนะครับ คนนี้บอกได้เลยอ่ะตุ้งหนิงตุ้งหนิงสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับน้องคนแรกนะครับ เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง นะครับอาสไปถือแบบ เออ ไม่ได้แนวนอนแนวนอน เออ อ่า เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง นี่ เด็กๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ น่ารักไหมน่ารักไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ เอช อาร์ เอ็ม หนึ่ง นะครับ สุดหล่อของเรา สุดหล่อของเรา หน้าบี้มาก เป็นสีครีมส้มอ่อนๆนะครับ เป็นสีครีมส้มอ่อนๆนะครับ หน้าบี้สุดๆเลยนะครับ หน้าบี้สุดๆเลยคนนี้นะ นี่ ค่าตัวน้องๆนะครับ แคปภาพเราไปที่ Line at sign heropom ด้านหลังเลยนะครับ ไอ ดี Line คือ at sign heropom นะครับ แคปภาพเราไปที่ Line at sign heropom เลยนะครับ เดี๋ยวดูภาพดูทีละคนกันก่อน แล้วก็ค่อยแคปไปก็ได้ อ่า อ่ามีน้อยนั่งตรงนี้ก่อนลูก อ่ามีน้อยนั่งตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าคนต่อไป <coughs> อ่าเดี๋ยวโชว์น้องสี black tan ก่อนดีกว่า โชว์น้องสี black tan นะครับ เอช อาร์ คนต่อไป เอช อาร์ เอฟ สอง นะครับ อ่า เอช อาร์ เอฟ สอง น้องสี black tan สี black tan สี black tan ลูกข้อครอบบ้า ยูโห ว้าว marking ก็สวยนะครับ marking ก็สวยหน้าก็สวย คือทุกอย่างมาเต็มมากแล้วดูคิ้วนะครับ คิ้วเธอ คิ้วอลังการมาก โห หาได้ขนาดนี้ได้ที่ไหน หาได้แบบนี้ได้ที่ไหนนะครับสำหรับว่าความสวยระดับนี้นะครับ คืออลังการมากจริงนะครับ อลังการมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูคิ้วดูหน้าตานะครับ ช่วงตัวความสวยขนเขินขา ทุกอย่างมาเต็มมาก เอช อาร์ เอฟ สอง นะครับ Line ของเราอยู่ด้านหลัง Line at heropom นะครับ เอช อาร์ เอฟ สอง นะครับ เอช อาร์ เอฟ สอง นะครับ เอช อาร์ เอฟ สอง ว้าว ตายแล้ว อลังการงานปึ้งมากๆเลย อลังการงานช่างมากๆเลย คิ้วก็สวยค่ะ ขาก็ใหญ่ค่ะ ชอบผู้หญิงสีขาวใช่ไหมผู้หญิงสีขาวต้องรอนิดนึงนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่าดูตัวแรกอีกรอบค่ะ โอ้ตัวแรกสวยมากนะครับ ตัวแรกสวยอลังการมากๆเลยนะ น้องผู้ชายคนนี้สวยมากๆเลยนะครับ เกรดประกวดเลยครับผม เกรดประกวดเลยครับผม เกรดประกวดเลย เกรดประกวดอันดับแล้ว เกรดประกวดเลยนะครับผมทนแรกนะอ่านี่ว้ายเด็กๆเด็กๆน่ารักน่าชังอ่ะหนูนั่งตรงนี้ก่อนลูกหนูนั่งตรงนั้นก่อนลูก อ่ะคนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะครับคนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะครับสี black and tan นะครับสี black and tan คิ้วชัดสวยมากๆคิ้วชัดสวยหน้าสวยสายเลือดดีมากๆเลยนะครับใครที่จะมาชมเด็กๆของเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกสวยจริงๆขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับนี่น่ารักไหม น่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อืมสุดหล่อโอ้ยสุดสวยสุดสวยคนนี้สุดสวยไม่ใช่สุดหล่อนะคะอ่ะคนต่อไปกันหน่อยคนต่อไปกันหน่อย คนต่อไปกันสักหน่อยคนต่อไปกันสักหน่อย เอช อาร์ เอฟ สาม อ่ะคนนี้เป็นเริ่มต้นเกรดโชว์นะครับคนนี้เป็นเกรดโชว์เริ่มต้นนะครับเกรดโชว์เริ่มต้น เอช อาร์ เอฟ สาม เอช อาร์ เอฟ สาม เกรดโชว์เริ่มต้นต้นเกรดโชว์เริ่มต้นต้น เกรดโชว์หนูไอห้องนี้มีคนอยู่ไหมห้องอาบน้ำ
มีครับ
อ่าเป่าอยู่เหรอ
ตอนนี้พี่สมปองหวีผมมา
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปผสมข้างใน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนนี้เป็นลูกสาวนะครับลูกสาวลูกสาวสี black tan เป็นเกรดโชว์เริ่มต้นๆนะครับเกรดโชว์เริ่มต้นๆสวยทุกตัวเลยขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับด้านหลังยังมีเด็กๆให้ชมอีกเยอะเลยนะด้านหลังมีเด็กๆให้ชมกันอีกเยอะเลยนะครับเราจะไลฟ์กันยาวๆนิดนึงเพราะฉะนั้นฝากคุณพ่อคุณแม่กดติดตาม เอ่อติดตามก่อนนะครับดูก่อนนะครับผมติดตามรอกันก่อนนะครับผมอ่าเชิดหน้าเชียวเชิดหน้าเชียวเชิดหน้าเชียวอ่า เอช อาร์ เอฟ สาม นะครับสำหรับคนนี้ เอช อาร์ เอฟ สาม นะครับสี black and tan น้องผู้หญิงนะครับน้องผู้หญิงนะครับอ่ะอ่ะคนต่อไปอ่ะคนต่อไปหน่อยคนต่อไปหน่อย อ่ะคนต่อไปอ่ะเนี่ยไหนดูซิไอ้ black tan ขอดูน้องผู้ชายคนนู้นหน่อยอันนี้เป็นพี่น้องกันเนาะสามคนนี้วายมาแล้วมาแล้ว เอ็ม สี่ ลูกคุณพ่อคอบบ้านะครับ อ่า เอช อาร์ เอ็ม สี่ มาแล้วเออไปเด็กน้อยชาวเกาะเด็กน้อยชาวเกาะ คนนี้น้องผู้ชายก็หล่อเหมือนกันนะครับคนนี้น้องผู้ชายนะครับเพิ่งเริ่มเรียนผู้ชายหรือผู้หญิงดีคะน้องผู้ชายจะสวยกว่าน้องผู้หญิงโดยธรรมชาติเมื่อเทียบในเกรดเดียวกันนะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะน้องผู้หญิงก็มีลูกได้นะ อยู่ที่เราชอบครับผมอยู่ที่เราชอบด้วยส่วนหนึ่งแต่ความสวยเนี่ยน้องผู้ชายจะสวยกว่านะครับ จะสวยกว่าเมื่อเทียบในเกรดเดียวกันนะครับต้องเทียบในแต่ละเกรดด้วยนะต้องเทียบกันในแต่ละเกรดด้วยคนนี้น้องผู้ชายนะครับพี่น้องกันนะสาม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 แสบเมื่อกี้นะครับที่เป็นสี black tan นี่เป็นพี่น้องกันนะครับคุณพ่อคุณแม่เดียวกันอันนี้เป็นลูกของคุณพ่อคอบบ้านะครับลูกคุณพ่อคอบบ้าเนาะหล่ออยู่แล้วอะดูคิ้วสิ คิ้วอลังการมาก เอช อาร์ เอ็ม สี่ นะครับ เอช อาร์ เอ็ม สี่ นะครับ เอช อาร์ เอ็ม สี่ นะครับสำหรับน้องคนนี้นะ เซตนี้สวยเลิศอลังการทุกตัวเลยนะครับ เป็นเกรดโชว์นะครับ สวยเลิศอลังการทุกคนเลยนะครับ เซตนี้นะครับ เซตนี้เทพมากๆนะครับ เป็นแบบว่าหล่อขั้นเทพมากๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ่ะคนนี้คนเอ่อ เอช อาร์ เอ็ม สี่ นะครับ เอช อาร์ เอ็ม สี่ นะครับ เอช อาร์ เอ็ม สี่ ของเราสี Black and Tan น้องผู้ชาย คิ้วเลิศอลังการ คิ้วใหญ่เวอร์มากนะครับ คิ้วใหญ่อลังการมากเลยนะครับว้ายตายแล้ว ตายแล้วหล่อมากๆเลยอ่ะคนต่อไป คนต่อไปอ๊บ อ่ะ อ่ะคนต่อไปกันหน่อย เอช อาร์ เอฟ ห้า นะครับ ต่อด้วย เอช อาร์ เอฟ ห้า อ่า เอช อาร์ เอฟ ห้า นะครับ เอช อาร์ เอฟ ห้า คนนี้ ว้าวลูก โอ้โห คนนี้ก็สวยมาก แบนมาก ตุ๊กตาแบบโหหน้าแบบ สวยโหดมากนะครับ เซตนี้เป็นเกรดประกวดนะครับผม เป็นเกรดประกวดซะส่วนใหญ่เลย คนนี้ก็สวยโหดมากๆเลย โอ้โห ดูหน้า หน้าโหดเหมือนโกรธใครมาเลยลูก หน้าโหดโหดแบบนี้โตมาสวยมากแน่นอนค่ะ หน้าโหดโหดแบบนี้โตมาสวยมากแน่นอนเลยค่ะ ดูทำตาทำตาหนุ่มนิ้มทำตาหนุ่มนิ้ม วันนี้ถ้าใครดูเด็กๆนะครับ จะได้เจอแบบน้องที่เป็นขั้นเทพนะครับ ราคาหกหลักอะไรอย่างนี้กันเลยนะ ราคาหกหลักกันเลยนะครับ คนนี้เป็นลูกสาวแล้วนะครับ เอช อาร์ เอฟ ห้า นะครับ คนนี้ลูกสาว เอช อาร์ เอฟ ห้า คนที่ห้าแล้ว คนที่ห้าแล้ว เออ ทับไปเลย เออ นั่นแหละ เออ เราใช้กล้องหน้าต้องสลับใช่ อ่ะ เอช อาร์ เอฟ ห้า นะครับ เอช อาร์ เอฟ ห้า อ่ะ ต่อไปเอาน้องๆมาวางไว้โซฟาด้วย พี่ๆเขาจะได้เห็น เอช อาร์ เอฟ ห้า น้องผู้หญิง คนนี้โตมาเป็นสีส้มอ่อนๆนะครับ สีส้มอ่อน เอช อาร์ เอฟ ห้า นะครับ เป็นสีส้มอ่อนๆ แล้วหน้าคือจะแบนไปไหนลูก หน้าคือจะบี้ไปไหนเนี่ย บี้แบนแบบสุดๆเลย หน้าบี้หน้าแบนแบบสุดเลยนะครับสำหรับคนนี้ หล่อ เอ้ย สวยมากๆเลยอ่ะ เป็นลูกสาวที่สวยตากลมมากๆเลยนะครับ เป็นลูกสาวที่ตากลมมากๆเลย โอ้โห หน้า ดูความหน้าแบน ความหน้าแบน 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 แบนสุดๆเลยนะครับ ว้าว ตากลมมากเลย ตากลมมากๆเลยนะครับ คนนี้เกรดแบบขั้นเทพนะครับ วันนี้ เอาน้องปอมแบบ <coughs> เกรดสวยๆ สวยขั้นเทพมาให้ชมกัน อ่ะ ขอดูสีครีมหน่อย สีครีมอีกคนนึงคู่กัน อ่ะ คนนั้น แล้วก็เอาเลขป้ายมา อ่ะ คนต่อไปนะครับ เอช อาร์ เอฟ หก นะครับ เออ เอช อาร์ เอช อาร์ เอ็ม หก นะครับผม เอ็ม หก นะครับ อ่ะ เอช อาร์ เอ็ม หก มาเลยมาเลยอ่าคนนี้ก็เป็นสีส้มอ่อนเหมือนกันเด้อ คนนี้ก็จะเป็นสีส้มอ่อนเหมือนกันนะครับสีส้มอ่อนเหมือนกันนะครับทักไปที่ Line แอส ไอ heropom ได้เลยนะครับสำหรับความสวยความอลังการงานสร้าง ของเด็กๆนะครับ ว้าว ขนเหรอเนี่ยลูกตายแล้วมันจะมาอะไรขนาดนี้ขนเนี่ย ขนหนูจะมาอะไรขนาดนี้ลูกฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ดูสิ ชัมเวอร์ชัมเวอร์ชัมเวอร์ น่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆเลย ว้ายตายแล้ว แล้วดูขาดูขน ดูความสวยดูความหมีนะครับนี่เป็นน้องผู้ชายแล้วนะครับผม เอช อาร์ เอ็ม หก นะครับ เอช อาร์ เอ็ม หก นะครับน่ารักไหมครับผม น่ารักไหมครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ เอช อาร์ เอ็ม หก โอ้ยตายหูอยู่ไหนลูก หูอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่หน้าสิหล่อน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับหล่อน่ารักมากๆเลยแหม เอช อาร์ เอ็ม เจ็ด บี้มากหล่อมากเลยครับผมบี้มากหล่อมากเลย มาแล้วมาแล้ว เอช อาร์ เอ็ม เจ็ด ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้พาน้องพาชมน้องปอมแบบหกหลักเลยนะ หกหกหลักหกหกหลักหกหลักหกหลัก โอ้โหดูหน้าสิคนนี้ดูหน้าสิคนนี้หล่อมากๆเลยนะครับหล่อมากๆเลย บี้แบนมากๆนะครับดูตาดูหน้าดูตาดูขนดูขาดูทุกอย่างเลย เอช อาร์ เอ็ม เจ็ด นะครับคนนี้ เอช อาร์ เอ็ม เจ็ด คนนี้หล่อมากอ่ะขนอลังการมาก เอช อาร์ เอ็ม เจ็ด นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆที่ฟาร์มของเราด้วยนะครับฟาร์มของเราอยู่ลาดไม่ต้องไปบูเลยถือเฉยๆฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนนี้ เอช อาร์ เอ็ม เจ็ด แล้วนะครับคนนี้ เอช อาร์ เอ็ม เจ็ด แล้วนะครับ สีแบล็คแทนตอนนี้มีทั้งน้องผู้ชายน้องผู้หญิงเลยนะครับหล่อปังมากๆเลยหล่อเป๊ะหล่อปังมากๆอ่ะคนนี้เป็นสีส้มนะครับคนนี้เป็นสีส้มนะครับสีส้มหล่อๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเท้าจะใหญ่ไปไหนลูกดูเท้าโอ้โหอุ้งตีนหมี อุ้งเท้าหมีอุ้งเท้าหมีขอดูตัวเมียได้ครับสักครู่นะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวโชว์ตัวผู้อยู่นะครับผม เอช อาร์ เอ็ม เจ็ด นะครับอ่ะคนต่อไปคนต่อไป นะครับผมคนต่อไป อ่าสีแบล็คแทน เอช อาร์ เอฟ แปด นะครับน้องผู้หญิงนะครับ เอช อาร์ เอฟ แปด นะครับน้องผู้หญิง นะครับผม เอช อาร์ เอฟ แปด หมายเลขแปดคนนี้มาแล้ว เอช อาร์ เอฟ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้จด สองคนไหนนะ คนนี้หนึ่งสองอ่ะแบ็คแทนคนนี้นี่ สวยมากสวยมากขั้นเทพ ลูกคอบราอ่ะคนต่อไป เอช อาร์ เอฟ แปด แล้วนะครับ เอช อาร์ เอฟ แปด แล้วน้องผู้หญิงนะครับคนนี้นะคนนี้เป็นน้องผู้หญิงแล้วดูคิ้วคิ้วนางพญามาแล้ว คิ้วใหญ่เป็นนางพญามากเลยค่ะคิ้วนี่คือบินได้เลยนะคะ คิ้วหนูคือบินได้เลยค่ะ คิ้วหนูใหญ่แบบนางพญามากคิ้วคือบินได้เลยค่ะ <laughs> คิ้วรุ่นนี้บินได้เลยแล้ว marking ชัดมากนะครับแก้มคิ้วทุกอย่างได้หมดเลย marking คือชัดแบบสุดเลยนะครับคนนี้ เอช อาร์ เอฟ แปด นะครับทักไปแคปภาพแล้วทักไปที่ Line แอส ไซ heropom ได้เลยนะครับแคปภาพแล้วก็ทักไปที่ Line แอส ไซ heropom ได้เลยนะครับแคปภาพแล้วทักไปที่ Line แอส ไซ heropom ได้เลยนะครับผม เอช อาร์ เอฟ แปด แล้วนะครับคนนี้ เอช อาร์ เอฟ แปด คิ้วใหญ่มากนะครับผมคิ้วใหญ่มาก หน้ากลมๆหน้ากลมๆคิ้วใหญ่ๆ เอช อาร์ เอฟ แปด ค่ะ เอช อาร์ เอฟ แปด ค่ะหน้าแบนมากๆเลยค่ะ หน้าแบนมากๆเลยค่ะวันนี้เกรดแบบน้องหกหลักนะครับผม <laughs> น้องแบบเกรดหกหลักเป็นยังไงมาดูกันได้เลยวันนี้ มีแต่อลังการงานสร้างเท่านั้นอ่าคนที่เก้า คนที่เก้าคนที่เก้าอ่ะคนนี้เพศอะไร เอช อาร์ เอฟ เก้า นะครับ H โอ้ยผิด อ่า เอช อาร์ เอฟ เก้า แล้วนะครับมาน้องผู้หญิงน้องผู้หญิงโอเคอ่าเด็กๆขึ้นโซฟาหน่อยเด็กๆนั่งโซฟาให้ดูหน่อยคนนี้ลูกสาวเหมือนกันนะครับโอ้โหนึกว่าผู้ชาย น่าจะหมีไปไหนเนี่ย น่าจะหมีไปไหนคะ น่าจะหมีไปไหนคะคนนี้ เอช อาร์ เอฟ เก้า นะครับผม เอช อาร์ เอฟ เก้า น้องผู้หญิงนะครับ เอช อาร์ เอฟ เก้า แล้วนะครับสำหรับทางช่องทาง YouTube นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปเด็กๆที่น่ารักน่ารักของเรานะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเด็กๆที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับบอกเลย บอกเลยว่าเป๊ะ โห เอ่อ สอง <coughs> สามสี่ ห้า ห้า เอ่อหก นี่ น่าจะนะหกอ่าหก เจ็ด ใช่ เอช อาร์ เอฟ เก้า นะครับ เอช อาร์ เอฟ เก้า นะครับ คนที่เก้าแล้วนะครับคนนี้ เอช อาร์ เอฟ เก้า ลูกสาวนะครับ เกรดเทพๆทั้งนั้นเลยวันนี้นะครับเกรดแบบสวยหล่อเป๊ะปะอยากให้มาเจอตัวจริงแล้วจะแบบเป็นลมไปเลย อยากให้นัดมาเจอตัวจริงนะครับแล้วจะแบบเห็นความแบบน่ารักมากๆลองนัดเข้ามาดูตัวจริงของเด็กๆได้นะครับแล้วจะแบบโอ้โห สวยมากๆอลังการมากๆเลยนะครับนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับ เอช อาร์ เอฟ สิบ มาแล้วครับผมโอ้ยตายแล้ว ดูหน้าสิ หน้าบานเบอะมากเลยลูก ทำไมหนูสวยขนาดนี้คะ หมีจังเลยเนี่ยนั่นไม่จะหมีขนาดนี้ เอช อาร์ เอฟ สิบ นะครับผมคนนี้โตมาเป็นสีส้มนะครับน้องโตมาเป็นสีส้มเนาะ สวยมากๆเลยนะครับ บี้มากเลยโอ้ตายแล้วตายแล้ว หมีจังเลยลูกหมีจังเลยลูก ทำไมหมีขนาดนี้เนี่ย ทำไมหมีขนาดนี้คะ ทำไมหมีขนาดนี้ก็โอ้ยยกเท้าด้วยหนึ่งข้างยกเท้าด้วยหนึ่งข้างสวัสดีทักทายสวัสดีทักทายสวัสดีทักทายพออุ้มแล้วนิ่งทุกตัวเลยแต่พอปล่อยแล้วนี่เป็นลิงกันอยู่ข้างล่างนะครับพอปล่อยแล้วเป็นลิงกันอยู่ข้างล่างอายโยโยอายโยโย เอช อาร์ เอฟ สิบ นะครับคนนี้ เอช อาร์ เอฟ สิบ นะคะเป็นน้องผู้ผู้หญิงนะครับผมคนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะ เอช อาร์ เอฟ สิบ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ดูน้องแบ็คแทนหน่อยค่ะแบ็คแทนตัวเมียใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวให้สไปอุ้มน้องแบ็คแทนตัวเมียให้ดูนะครับ ให้สไปอุ้มน้องแบ็คแทนผู้หญิงให้ดูส่วนในมือผมเนี่ยเป็นน้องผู้หญิงสีส้มนะ ในมือผมเป็นน้องผู้หญิงสีส้มนะครับ อ่าสไปชูขึ้นมาเลย อ่าขอดูน้องผู้หญิงสีแบ็คแทนว่างั้นนี่อ่ามีสามสาวคนนี้ก็น้องผู้หญิงค่ะ <coughs> คนนี้ก็น้องผู้หญิงค่ะ นี่ เออคนนี้ก็น้องผู้หญิง
ไข่ไม่ลงมาสักทีนะ
คนนี้ก็น้องผู้หญิงค่ะ คนนี้ก็น้องผู้หญิงแบ็คแทนน้องผู้หญิงทั้งสามเลยนะครับแบ็คแทนอ่ะสไปค์ไม่ใช่นี่นะ อ่าไม่เห็นเห็นไหมเนี่ยเออ ผู้หญิงทั้งสามเลยนะครับผู้หญิงทั้งสามเลยนะครับสำหรับสาวๆ <laughs> คนนี้มองหน้าไม่ชัดหน้ามืดเหรอลูกโอ้มีคิ้วอยู่นะแต่คิ้วน้อยกว่าเขาหน่อยมีคิ้วอยู่นะแต่ขนดีมากเลยนะครับขนดีมากเลยนะ เฟี้ยวอ่าอ่ะคนต่อไปกันเออเด็กๆน่ารักจังเลยมองมันแอบมองอยู่เนี่ยมาแอบมองตรงนี้มาเร็วๆมานี่เร็วอ่ะจิกกี้จิกกี้มานี่เร็วค่ะ อ่ะน้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยอ่ะน้องน้อยนั่งเร็วอ่ะน้องอ่ะอ่ะคนนั้นมาโอ้ยโอ้ยลูก ไม่กระโดดลูกไม่กระโดดโอ้ยกระโดดทำไมอ่ะเอออ่ะนั่งดีดี อ่ะนี่วางนั้นแหละ เออเล่นกับเขา เล่นกับเขาตรงนั้นเลยเล่นกับเขาตรงนั้นเลยเล่นกับเขาตรงนั้นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆที่ฟาร์มของเราด้วยนะครับต่อไปคนที่สิบเอ็ดอ่าคนสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมคนที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดคนนี้โอ้น้องผู้ชายว้ายสิบเอ็ดก็หล่อมาก เอช อาร์ เอ็ม สิบเอ็ด เอช อาร์ เอ็ม สิบเอ็ด เออ อ่ะ เออ กองกันอยู่ตรงนั้นแหละลูกไอ้ เอ็ม สิบเอ็ด ง่วงแล้วเหรอครับ เอ็ม สิบเอ็ด เอ็ม สิบเอ็ด เอช อาร์ เอ็ม สิบเอ็ด นะครับ โอ้โห หล่อมากเลยเหมือนกัน โอ้โห เซตนี้ เอ้ย ทำไมมีแต่คนหล่อๆ เซตนี้ทำไมมีแต่คนหล่อๆเนี่ย ยิ่งหวียิ่งแบบขนยิ่งเห็นฟอร์มชัดมากครับ ว่าสวยมากนะเซตเนี้ย ผมบอกว่าใครดูคลิปนี้นะครับ คือคลิปแบบว่าความปอมที่สวยมากๆ ระดับแบบเทพเลยอะระดับอลังการกันเลย มาให้ชมกันนะครับ มาให้ชมเป็นขวัญตากันได้เลยนะครับสำหรับน้องปอมแบบว่าเกรดแบบว่าโอ้โหเกรดเลิศๆเกรดอลังการนะครับ น้องแบ็คแทนเริ่มตั้งแต่ สามสิบแปด ใบเทาขึ้นไปนะครับ เริ่มตั้งแต่ สามสิบแปด ใบเทาขึ้นไปนะครับ เซตนี้จะค่าตัวแบบว่าบึกบักหน่อยนะ เพราะว่าเลิศ
บายบาย
<laughs> เลิศเออติดแล้วติดแล้วติดแล้วอ่ะอ่ะคนสุดท้าย ใช่ไหมสิบสองใช่ไหมสองสี่หกแปดสิบสิบสองอ่ะคนสุดท้าย คนสุดท้ายที่ยังไม่ได้โชว์คือใครรายงานตัวมาซะดีๆนะ รายงานตัวมาซะดีๆนะ ใช่คนนั้นแหละมา ลูกสาวปิดท้ายด้วย เอช อาร์ เอฟ สิบสองอ่ะเบลเบลอ่ะเบลจังเลยลูก หน้าเบลจังเลยค่ะ หน้าเบลจังเลยค่ะ เอช อาร์ เอฟ สิบสอง นะครับ F สิบสอง ปิดท้ายด้วยความสวยของน้องคนนี้นะครับ เอช อาร์ เอฟ สิบสอง อ่ะหนูโชว์หน้าหน่อยเนี่ย คนสวย
แล้วตอนนี้มันอยู่ยัง
อ่ะเรียบร้อยแล้วคนนั้นนะ เอช อาร์ เอฟ สิบสอง
ไหนสามสิบ
ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่น่ารักมากๆเลย เอาหวีขนก่อน หวีขนก่อน เอช อาร์ เอฟ สิบสอง นะครับ เอช อาร์ เอฟ สิบสอง นะครับผม เอช อาร์ เอฟ สิบสอง นะครับผม เอช อาร์ เอฟ สิบสอง นะครับ
F หรือ
F F ผู้หญิง female นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สอบถามค่าตัวเด็กๆไปที่ Line แอส ไอ heropom ป้ายด้านหลังได้เลยนะครับ ไปที่ Line แอส ไอ heropom ป้ายด้านหลังได้เลยนะครับ สอบถามค่าตัวน้องๆนะครับ ไปที่ Line แอส ไอ heropom ได้เลย ว้าว สวยมากๆนะครับคนนี้ โอเคครับสำหรับทางช่องทาง YouTube Channel นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์นะครับเอ่อแล้วก็กด Subscribe เนาะเอ่อเราจะได้ไม่พลาดคลิปเด็กๆแบบนี้คลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับการกดกระดิ่งจะทำให้เราได้มาเจอกันตลอดเลยนะครับ จะทำให้เราเอ่อไม่พลาดความน่ารักของลูกๆของเราเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดจะมาชมเด็กๆนะครับ รบกวนนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ฟาร์มของเราอยู่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหก นะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหก ก็นัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเข้ามาชมลูกๆของเราได้นะครับ เราก็จะเตรียมห้องไว้ให้นะครับ เตรียมสถานที่ไว้ให้ วันนี้ก็พามาชมทั้ง สิบสอง แสบสุดอลังการ สิบสองแสบสุดอลังการของเรา นี่โชว์ตัวจนเหนื่อยแล้วเริ่มนอนแล้วเนี่ย วันนี้โชว์ยาวนะลูกเนาะ วันนี้โชว์ยาว วันนี้โชว์ยาว โชว์ยาวแล้วก็เหนื่อยแล้ว โชว์ยาวแล้วก็เหนื่อยแล้ว สำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะครับอยากมาชมเด็กๆนะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก นะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก นัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเข้ามาได้เลยนะครับ นัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ น่ารักไหมครับ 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 น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย โอเค วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับ YouTube Channel นะครับ ขอบขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม